ที่บริเวณท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยข้าราชการประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแถวรอรับพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ซึ่งได้อัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวที่หอคำหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม หลังครบตามเวลาที่กำหนดได้มีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปยังจังหวัดอุบลราชธานี โดยผู้แทนสาธารณรัฐอินเดีย พร้อมผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานบนโต๊ะหมู่บูชา โดยมีพระสงฆ์จำนวนห้ารูป เจริญชัยมงคลคาถา ก่อนที่จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปยังเครื่องบินของกองทัพอากาศ โดยมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรกว่า สองร้อย รูป ร่วมสวดมนต์เจริญชัยมงคลคาถานอกจากนี้ได้มีเหล่าช่างฟ้อน สามร้อย คน ร่วมฟ้อนส่งเสด็จ โดยพระบรมสารีริกธาตุจะประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ที่วัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังลงพื้นที่พบปะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยที่โรงงานลำไยและทุเรียนแพลตินัมฟรุตตำบลทับช้าง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี พร้อมระบุจังหวัดจันทบุรีเป็นพื้นที่ผลิตและส่งออกผลไม้อันดับต้นๆของประเทศ จึงเร่งดูแลการผลิตการคัดเลือก การส่งเสริมความรู้ให้เกษตรกรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีประสิทธิภาพ ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี นำไปสู่การส่งออกไปยังประเทศต่างๆ อาทิ อินโดนีเซีย ที่ไทยเข้าไปครองตลาดนำเข้าผลไม้ถึงร้อยละ แปดสิบห้า จึงเกิดจันทบุรีโมเดล จังหวัดต้นแบบการเพาะปลูกสินค้าเกษตร ตามนโยบายรัฐบาลเศรษฐา ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ นอกจากนี้ยังพบว่าเกษตรกรมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้ง จึงได้ประสานจัดหาแหล่งน้ำสำหรับเพาะปลูกลำไยในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน และอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้ง จึงได้มอบหมายให้นางสาวภัทราพร โสเจยะรองปลัดกระทรวงเกษตรและกรมชลประทาน รับเรื่องไปดูแล เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูกและบริโภคต่อไป